แป๊บนึง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ้ยจับกับบ่ได้เนาะ อย่ามาจับอย่ามาบายมามักคนอ้วนพุ่นน่ะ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 อ้วนพุ่นน่ะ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 โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเออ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  ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย โอ้กบแล้วไก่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 โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีเช้า วันใหม่อากาศสดใส โอ้โห ความสุขแต่เช้าเลยนะครับ
นี่ตัวไหนนี่ตัวไหนโอ้ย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 
โอ้โหเออเออเอออย่ามากวนอย่ามากวน
นี่ตัวไหน เขาตัวไหน เขาไหนเนาะเขาไหนเนาะ
เอาสะบ้อเอาสะบ้ออย่ามากวนนะคนอ้วนนี่
เฮ้ยคนเสียเพื่อนมา
ขาหลังพัวจักบาทได้นี่
ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลยไป
อาบน้ำไป บ้านน้องลุกขึ้น เพื่อนนอนซื้อ
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรจะเข้าง่ายๆครับ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มึงมึงโผล่เขาอยู่เว้ยมึงโผล่เขาซื้อ
โอ้โห โอ้ปลายข้างเด้อ
ดูโซ่เฉย
ปลายข้างปลายข้าง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ อือ
ดูไหมดิ นิ่งหยุดก่อนลูก แป๊บนึง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ้ยจับกับบ่ได้เนาะ อย่ามาจับอย่ามาบายมามักคนอ้วนพุ่นน่ะอ้วนพุ่นน่ะอ้วนพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ้วนพุ่นน่ะอ้วนพุ่นน่ะอ้วนพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เอาสะบ้าเอาสะบ้าเหือเหือเหือ
มันจะหลุดโซ่ดูก่อนไม่ได้ยังไงดู ดูก่อน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เอ่อเช็คเช็คเช็ค เช็คสภาพโซเนาะค่ะเนาะ
โอเค
เออโอเคโอเคละบ่พ่อโอเคกะโอเค
เอาทำเหมือนพี่ดาวสิคานสิ
บ่เป็นดอกบ่เป็นดอก
เฮ้ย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 
อืม โอ้โห
โดนโชว์อีก
ดังดีปะครับ
เฮ้ย
ดังดีปะ กินหยังมาคือตดดีแท้ฮะมิ่ง กินหยังมาเนาะ ฮึม อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะตอนนี้คึกมาก เฮ้ยเฮ้ยคุณแม่ก็สายเบาๆนะคะว่างหันโชว์สเต็ปเบาๆค่ะ <laughs> หนึ่งช่อง ช่ำโอ้โห ลูกบอลมันหัวกับว่าเอาไปถิ่มแน่นอนมิงว่ะ โอ้ อาบได้กะเมาคือเก่า ลูกสร้างย่างโตบ่ดำจักเถื่อ เออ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 เอาขั้นครับขั้น อาบน้ำแล้วเพิ่นก็มาเล่นดิน นอนอาบดินแล้วก็ขั้นตัวบัดนี้ หลบเด้อไก่หลบเด้อ อือฮะอีพ่ออ้วนได้หยังมาครับปุ่น บ่เงืดบ่เงืด ไปใส่บ่ได้เลยตอนนี้กำลังได้ที่ พุ่นพุ่น มันในอารมณ์ เอ้ย ถูเป็นตามีแห้งเนาะมิ่งเนาะ อย่ามาเว้าอย่ามาเว้ากำลังฟิน กำลังฟินครับ โอ้ยเอา ยางอ้อมตอใหม่อยู่บัดนี้ โอ้ยอยู่บ่งนี้บ่ไปทางใดเลยบัดนี้ คุณ ไปทางใดบ่ได้เลย กำลังได้อารมณ์โอ้โห โอ้ โอ้ เอา ดากกะขั้นครับ ถูดากจักหน่อยก่อนบุญน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปาด แม่นหยังน้อทางปุ่น พี่ดาวโวยวายนะคะสงสัยอยากออกมาเล่นกับน้องเด้นี่เห็นเห็นมิ่งเล่นดินอุ้ยอุ้ย เออ โอ้โหโอ้ดูท่านี้ค่ะดูท่านี้ เร็ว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  อาบน้ำให้มิ่งแน่นี่ เมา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 แต่เศร้า เออเออ อี เออ อู้ เฮ้ยยังมาให้มิ่งเล่นโอ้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 ยางยางรถยางรถ เอาแล้ว เออเออเออ ได้มาแต่ใช้ครับอะไรหาอยู่ตังบักย่างโดนได้นี่ คุณน่ะ โอ้โห แล้ว เขามุมเก่าอีกแล้ว คันไม่หาย สั่นละน้ำว่าอาบเป็นจังสั่นละ อืม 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 อืมอืม อืมอืม เออ โอ้โห โอ้เสียงดีจังเลยพี่ดาว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปหาเฮียบ่ไปหาเฮียดาวไหม พุ่นน่ะ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเออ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 โอ้ยฝุ่นฝุ่น อืม อืม ไปไปแล้ว เออเออ มีปัญหากับยางรถแล้วบัดนี้ โอ้ ความสุขของมิ่งครับผม ไอ้แล้วอู้ฟงดงเลยยางรถ ปาด คักแท้เนาะ คุณอืม อืม ดึกทิมเลยนี่ ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย โอ้กบแล้วไกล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 โอ้โห โห เฮ้ย เมาครับเมา เมาแต่เศร้าครับ โอ้ จังได้สิบ่หูจักลบสร้างหน่อยนะฮะ เล็กนี่แม่ โอ้ อืม เบิงเบิงเบิงว่าสิ เอาออกมาได้บ่เอา บ่ได้ก็บ่เล่นละครับ เศร้าเล่นละเศร้าอยากเล่นละ หาเล่นแนวไหม มาแล้วเด้อมาแล้วมาแล้ว เบิ่งนี่แม่ก้อนก้อนดินจังไดจังอันติดตรงนี้พอดีเลยน่ะ
โอ้ยเนาะ
เออ
นี่มั้ง
ออกแน่ เออเออเออจะไปไหนจะไปไหน
ตรงนี้ทำไมไม่ได้หน่อย
ตั้งหน้าตั้งตาทีลี่ทีลี่มา ฮะ
ทำไมซื้อรถถูกปลอมมาดิ
ไปทางไหนน้อนี่น้อ คุณ คางเบาๆ เล่นแตะทางพุ่นเบื่อแล้วมาเล่นทางนี้ก่อนครับผม เอาเอาออกเอาออก
มาเร็วเร็ว
ไปบ่ไปบ่เอ้ยเอ้ยมีหยังครับมีหยังมีหยังให้ลากินบ่ครับไปเออเออ วิ่งรถพุงครับวิ่งรถพุง
ครับผมครับผม มา มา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 
เอิ้นมาแล้วก็บ่มีแนวให้กินเนาะมิ่งเนาะไปดีกว่ามิ่งวะ ไปดีกว่าครับ เออ เออ ถิ่มไกลๆเนี่ยนะ ว่าซั่นเออ ไปละไปละ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ก็ขออภัยด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ